ไปสุดท้ายครับ คลิปวิดีโอและวิดีโอออนไลน์นะครับหรือว่า feed นะครับเดิมที่เรียกว่า feed นั่นเอง คลิปวิดีโอเนี่ยควรใช้นะครับความละเอียด 480 พิกเซลขึ้นไปนะครับจริงๆเขาระบุไว้อยู่แล้วแหละนะครับทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละว่าเขาให้ใช้เท่าไหร่เวลาเราเข้าไปจะอัปโหลดเนาะ แล้วว่านะครับแต่ว่าเขาบอกว่าขนาดเนี่ยควรเป็น1:1 หรือ 16:9 1:1 ก็คือภาพกรอบที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเป็นภาพเต็ม มือถือเลยเต็มหน้า 16:9 ภาพนะครับคลิปที่เป็นคลิปแนวตั้ง นะครับวิดีโอออนไลน์ feed เหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าความยาวไม่ควรเกิน 5 นาทีและต่างกันนะครับคลิปวิดีโอสินค้ากับคลิปออนไลน์ feed คือมันอัปโหลดใช้ด้วยกันได้แต่คลิปวิดีโอสินค้านะครับที่ใส่ในรายการสินค้าเนี่ยไม่ควรเกิน 60 วิ แต่คลิปวิดีโอออนไลน์ feed นะครับ สามารถใส่ได้ถึง 5 นาที เพราะมันการเอามาใช้งานมันต่างกัน มันต้องการเกิดคอนเทนต์ที่ดูยาวๆได้ ก็สามารถเอามาอัปโหลดใส่ได้นะครับ ขนาดก็จะเป็น 1:1 หรือ 9:16 นะครับ อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอออนไลน์ feed กับคลิปวิดีโอใส่ในรายการสินค้านั่นเองนะครับแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ ก็ให้ทุกคน ปึ๊บกลับมานะครับที่ หน้า Seller Center นะครับ ไปดูคลิปวิดีโอก่อน คลิปวิดีโอก็อยู่ที่เราลงสินค้านี่แหละ กดจัดการสินค้าใช่ไหมแล้วเราก็นะครับเข้าไปเลือกนะครับ กดแก้ไข นะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมอัปโหลดวิดีโอเห็นไหมนี่นะครับอัปโหลดวิดีโอ อันนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการอัปโหลดเพิ่มเติม เราก็กดที่อัปโหลด media ก็ได้ นะครับ แล้วก็กดเลือกจากสูตรอัปโหลด media นี่นะครับ ถ้าไม่มีเรากดจัดการวิดีโอทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกนะครับคลิปวิดีโอ นะครับปุ๊บ นะครับคลิปวิดีโอที่อยู่ในเครื่องของเรา นี่ นะครับ ผมอัปโหลดไปเสร็จปั๊บ เราก็ใส่ชื่อวิดีโอนะครับ นะครับ แล้วก็ ใส่ ภาพนะครับเขาที่ขึ้นว่าฝากข้อวิดีโอจริงคือใส่ภาพปกวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เขาจะเอาจากที่อยู่ในเนี่ยครับ ในไฟล์นะครับ มาใส่ให้เรากดกำหนด นี่นะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ก็รอประมาณสักประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ ประมาณ2ชั่วโมงเขาได้ตรวจสอบเสร็จแล้ว สมัยก่อน2วัน นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับกดเลือกวิดีโอส่งออก เอาไม่ใช่โทษทีนะครับ อันนี้คืออัปโหลดไปแล้วแล้วกดเอาออกนะครับ หลังจากนั้นเรากลับมาที่ นะครับตัวสูตรอัปโหลดนะครับเลือกจากสูตรอัปโหลด media นะครับ เลือกนี่เห็นไหมให้ติ๊กตัวถูกแล้วก็กดยืนยัน นี่นะครับ ถ้าไม่สามารถนะครับเขาไม่ approve ให้ผ่านเขาก็จะขึ้นเตือนนะครับ นี่คือคลิปวิดีโอใส่ตรงนี้นะครับ แล้วกดยืนยัน ต่อมา Live on Feed นะครับวิดีโอคลิปวิดีโอ on Feed นะครับ จะอยู่ที่ ย้ายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> นะครับ คำสั่งซื้อศูนย์การทำการตลาดปึ๊บปึ๊บ last line last coin นะครับ จัดการร้านค้าอยู่นี่โอ้ย้ายไม่อยู่ตรงนี้ขออภัย มันเคยอยู่ตรงนี้ไงแล้วมันหายไปนะครับ Live on Feed นะครับ นี่นะครับเรากดสามารถกดเลือกสร้างวิดีโอได้นะครับสามารถสร้างได้20คลิปวิดีโอนะครับลองกดสร้างดูนะครับ แล้วก็อาจจะอัปโหลดหรือว่าใส่อย่าง Media Center Media Center ก็คือเนี่ยไงครับที่เรานะครับอัปโหลดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถใส่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะใส่ได้แบบคุณต้องไปเปลี่ยนก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดใส่ไม่ได้ให้กด manage on video อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับลองดูตรงนี้นะมันจะมีคำว่า feed นะครับกับ main เห็นไหม main กับ feed ซึ่งมันจะต่างกันในการนำไปใช้นะครับ ผม create new ขึ้นมานะครับแล้วก็อัปโหลดภาพคลิปเดิมนี่แหละนะครับที่เพิ่งอัปโหลดไปใส่ลงไป ในนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อัปโหลดภาพปกนะครับภาพปกสินค้านิดนึงนะครับนี่ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราอัปโหลดนะครับพออัปโหลดข้อมูลอะไรเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า done นะครับ รอสักครู่นะเดี๋ยวกลับย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับมาสรุป นะครับมาสรุปขนาดคลิปวิดีโอที่ต้องใช้แล้วกันนะครับก็จะมี2แบบนะครับคลิปวิดีโอที่ใส่ในรายการสินค้ากับคลิปวิดีโอที่แสดงผลบนฟีดต่างกันนะครับในรายการสินค้าเนี่ยเราสามารถเอาไปตกแต่งหน้าร้านได้ด้วยขนาดจะไม่ควรเกินนะครับ ขนาดควรนะครับไม่เกินนะครับใช้ใน60วินาทีแต่ถ้าเกิดใช้ในฟีดอย่างเดียวขนาดนะครับความยาวได้ถึง5นาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอวิดีโอออนไลน์นะครับในฟีดกับวิดีโอในคลิปนะครับในสินค้านะครับแบ่ง2จุดนะครับถ้างงตรงไหนสงสัยตรงไหนถามมาได้นะครับ ดูซิอัปโหลดเสร็จหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะครับก็กด done นะครับเขาก็บอกว่านี่นะครับวิดีโอเนี่ยกำลัง generate นะครับ ไปดื่มชาสักถ้วยแล้วกลับมาแหมไม่รู้ใครเขียนคอนเทนต์ตรงนี้นะครับกำลัง generate นะครับ ทุกคนดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเวลาเราอัปโหลดวิดีโอนะวิดีโอที่ผมบอก2จุดอะ Product Main Video and Store Decoration กับ Feed ต่างกันนะครับคือถ้าคุณจะต้องการใช้ทั้ง2จุดอะคุณต้องอัปโหลด2ครั้งแล้วตอนเลือกอะเลือกว่าเป็นนะครับ Main Video หรือ Feed นะครับโดยเขาจะให้เราเลือกเนี่ยนะครับ นี่ครับว่าจะเป็น Main Video หรือใช้ใน Feed เราต้องเลือกถ้าถามว่าคลิปวิดีโอเดียวกัน นะครับ อัปโหลดครั้งเดียวใช้2ที่ไม่ได้หรอ มันทำได้แต่ต้องมาสลับตรงนี้ทุกครั้ง นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดไม่ให้งงก็คือใส่ในรายการสินค้าเนี่ยก็อัปโหลด1ครั้ง ใส่ในฟีดอัปโหลด1ครั้ง ซึ่งในฟีดสามารถทำความยาวได้ไม่เกิน5นาที แต่ในรายการสินค้าเนี่ยได้แค่ประมาณ60วินาทีเท่านั้นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนึง โอเคนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนในเรื่องของการใช้ภาพนะครับ มาคุยกันได้นะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ